สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family ก็อยู่ที่เมืองสะหวันนะเขตสปปลาวนะครับ เราฝากติดตามการเดินทางด้วยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารลาวเฮาครับ มากินข้าวเย็นนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ โอ้โห รีวิวให้เขาสักหน่อยนะครับผม โอ้โห มีเมนูอะไรนี่ ปิ้งไก่ โอ้ บรรยากาศ
อ้าวน้องคนหนทางนะ
โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยครับ
มาแล้ว
อ๋อต้องจ่ายทิปก่อนใช่ไหม
ชื่อร้านหยังน้อง
นี่ชื่อร้านอาหารลาวเฮา
ร้านอาหารลาวเฮา เมือง
เอาไก่ไก่
เมือง
อาหารจานเดียวใช่ไหม
ไก่สอน
แล้วแต่
เมืองไกรสอนแขวงสะหวันนะเขต
มีแต่อาหารจานเดียวเลย
น้องชื่อหยังนี่คืองามแต่เนี่ย
ชื่อบันนี่
อ๋อครับผม มีเมนูอย่างแนะนำแน่
อยู่นี่จะมีปิ้งไก่สามสายพันธุ์ มีต้มส้มปลาเคิงก้อยปลาเคิงแล้วก็
ต้ม
ต้มส้มปลาเคิง
ส้มปลาคัง
ปลาคังเออ
ปลาคังเอาไก่ด้วยสิ
แล้วก็หมูสามชั้นผัดกะปิปลาเนื้ออ่อนผัดกระเทียม
แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึงครับ
หมูสามชั้นผัดกะปิปลาเนื้ออ่อนผัดกระเทียมปลาสด
เอาอาหารสัก
สามอย่างก็พอ
นะพี่เนาะเดี๋ยวจะแชร์
เออเออปลาเนื้ออ่อน
จะแชร์กัน
ปลาเนื้ออ่อนผัดกะปิ
ต้มส้มปลาคัง แล้วก็
อะไรพี่อีกอย่างหนึงต้มสามอย่าง
แล้วก็หมูสามชั้นผัดกะปิ
เอาเลือกไก่นะ
กับปิ้งไก่
ปิ้งไก่สามอย่างก็พอ
อย่างอย่างแล้วข้าวสามจาน
เพราะว่าเขาต้องมีน้ำพริกอยู่แล้ว
น้องที่ไม่เจอน้องมันปีกว่าน้องไม่เจอ
เหรออายุกี่ปีแล้วครับนี่
น้องแจกวาบด้วยนะ
โอ้
ต้องบอกด้วยน้องไอดีอะไร
มีเฟซบุ๊กไหม
มีเลยไม่ให้
มีแฟนแล้ว โอ้เสียดายเลย
แฟนแล้วน้องตั้งแต่ปีที่แล้วน้องก็บอกว่ามีแฟนแล้ว
โอ้แสดงว่าเป็นคนซื่อตรง
ถ่ายกับ ตอนนั้นมากับ
แฟนไม่รู้หรอก
เออ
มากับ
บรรยากาศดีมากนะครับ
ปลาเนื้ออ่อนผัดกระเทียม
ครับ
แล้วก็มีปิ้งไก่สามสายพันธุ์ส้มปลาเคิง
ชื่ออะไร
ครับผม
ชื่ออะไรนะผมยูทูบเลยพี่ที่ผม
ข้าวเหนียวด้วย ข้าวอะไรนะ
พี่
เอาข้าวสวยหรือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเนี่ยพี่จะเอาสองอย่างเลยเหรอ
ผมเอาข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหนึ่งกระติก
ข้าวสวย
ข้าวสวยสอง
เหนียวสองอย่าง
โอเค
เอาก็ได้ของเราเหมือนกันก็ได้นะ
ข้าวเหนียวหมดเลยเนาะข้าวเหนียวหมดเลย
มัน
เมนูอย่างครับนี่
ตัวนี้ต้มส้มปลาเคิง
โอ้ต้มส้มปลาเคิง
ปลาเคิง
บ้านเฮาก็เอิ้นปลาคังนะครับ
ไม่ใช่ปลาครึ่งเหรอปลาครึ่งเดียวเหรอ
ปลาคังปลา
ก็คือปลาคังเนี่ย
อันนี้
น้องบอกปลาครึ่งปลาครึ่งมันครึ่งเดียว
ปลา อันนี้ไอเมนูไอ
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนทอด ต้มส้มครับปลาหมอบักใหญ่หนึ่งต่างอย่างนี้พี่ครับ ไก่หยังก่อนนี่
แล้วเราก็นึกสามน่องสองน่อง เป็นตัว
ครับ ป๊าดครับ เมนูนี่เป็นตาแซ่บคักเด้นี่
โอกาสดีนะครับ หลงทางเข้ามาไม่รู้ที่ไหน มาเจอน้องเขา
มาเจอน้อง
ช่วยแนะนำทางให้ แล้วก็
เนาะ
ให้ของน้องเขา
อ๋อ มอบกระเป๋าให้ ครับผม
ครับ
โอเค ขอบคุณมาก
เอาแล้วน้อง
สบายดีแคดดี้
น้องอยู่ชั้นอะไรแล้วตอนนี้ ม.6 อายุเท่าไหร่เนี่ย
สาว ม.6 เลย
อายุ 17
17 ปีแล้ว เป็นสาวแล้ว
ปีหน้าก็ทำงาน ทำงานเลยปะ หรือไปมหาลัย
มีแฟน
ยังบ่ฮู้
หน้าแถวนี้
เฮ็ดหยังอยู่นี่นะแคดดี้
หน้าตานี้รอดยาก
ฮะ
เฮ็ดปืนซ้อมทหาร
ป๊าด ซ้อมทหาร ป้องกัน วิชาป้องกันนู่นนะ เขาเจ้าสอนตั้งแต่ไอ้พุ่น ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ รด. เนาะ
ก็ช่วยอธิบายน้องหน่อยเนี่ย ว่าน้องจะเอาไปยิงใครเนี่ย
ซ้อมเป็นกลุ่ม
อ๋อ ซ้อมเป็นกลุ่ม
ดุมากนะเนี่ย น้องทำปืนใช้เอง
ทำเป็น เอาสาธิตให้เบิ่งแหน่แคดดี้ เฮ็ดจังใด เอาวางไว้ซะก่อนนะ
ผู้บ่าวไหนมาต้องคิดให้ดี ทำอาวุธ
วางไว้ซะก่อน เฮ็ดจังใด เฮ็ดปืนเจ้า
ตอนแรกอะ เอาอันขาวๆ มาแต้มให้เป็นรูปปืนก่อนแล้ว
คือบ่ให้พ่อเฮ็ดให้
เฮามีเวียกนะ
อ๋อ
มีเวียกแหละ เฮาก็ต้องได้เฮ็ดเอง
โอ้ย เก่งกันเนาะ เอานั่งลง นั่งลง
แต่ว่าถ้าใครมาจีบนี่คือโดนแน่นอน แกบอกงี้
น้องแคดดี้ โอ้ เฮ็ดปืนใส่เอง ให้ซื้อเอาแบบเป็นปืนฉีดน้ำก็บ่ได้บ่แคดดี้
บ่ เพิ่นบ่ให้เอา
โอ้ แต่ว่าอยู่ไทยเขาจะใช้ปืนเก่า ปืนเก่า ไอ้พวกรุ่นไอ้ลากได้แบบนั้นนะ เขาเลิกใช้แล้ว ปลดระวาง
ประกอบอีกใช่ไหม
ไม่ ทำให้เหมือนเฉยๆ
อ้าวเหรอ นึกว่าจะเอาไปใส่
ทำสี
เฮ็ดเป็นแบบนี้แล้ว แล้วก็
เจาะเชือกเจาะหยังอยู่บ่
ฮะ
เจาะเชือกอยู่บ่
เฮ็ดแล้ว
มีงานอีหยังก็อยู่นี่เนี่ยแคดดี้
งานดอง
เนี่ย เจ้าคือบ่ได้ไปซอยเขาเจ้า
แม่ไปแล้ว เฮาบ่สบายเด้
โอ้
แล้วของน้องเมื่อไหร่จะมีเอ่ย มีวันไหน
หาคนถูกใจซะก่อนเนาะ โอ้ มาได้มาเยี่ยมน้องแคดดี้ นางเอกคนแรกๆ ของช่องผมเลยเด้อนี่ น้องแคดดี้นะ
เยี่ยมเยี่ยม น้องก็พัฒนาไป
ปีกว่าแล้ว เกือบ 2 ปี เกือบปีกว่าแล้ว
ไปใช้เอง
พูดอะ
ไม่ธรรมดา เอาเองไหม
เออ เออ
เพิ่งมาฮอด
ฮะ นี่นะเพิ่งมาฮอดนี่แหละ
น้องไม่เข้าไปทำงานนู่นเหรอ ในเมืองอะ แถวนี้ แต่แถวนี้งาน
ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร